สวีดัสสวัสดี อิซุมุรุ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะ โอกุชิมาสกราบสวัสดีหลายรอบเด้อพี่น้องจ้า ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเลยช่วงนี้เยอะ <laughs> EP เก็บตกย้อนหลังรวบรวม EP มาให้แล้วกันนะคะ ที่จะย่อยลงให้มันเหมือนนะคะ แม่มึงอย่าจื่อบ่ 1,500 วิดีโอบ่ทันได้ตัด <laughs> เขาถึงบอกว่ามีโทรศัพท์เมมโมรี่ดี บ่ใช่ของดีถ้าเจ้าขี้คร้านนะยา อา จัดไปจวดๆ นะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้แม่ก็มาล้างหน้าแปรงแข้วไปแล้วหนึ่ง สูบ่ต้องสะระแหน่มาคอมเมนต์แม่ค่ะ พิกัดกระเป๋าหน่อยยาย พิกัดกระเป๋าหน่อย กูบ่มีขาย กูบ่มีส่ง อุตส่าห์ไปทื่นคอกับอีปอบยองรัสเซียนั่นเด้พี่น้อง <laughs> ซุมเธอฮู้บ่ว่ากระเป๋าลายซอกกราวแบบฉันพายอยู่เนี่ยพี่น้อง มันอินเตอร์เทรนด์สมัยมากเลยนะ ดังไปฮอดต่างประเทศนะเนี่ยนะหญิง อุตส่าห์ไปแย่งกับแม่นางรัสเซียคนนั้นนะพี่น้อง เกือบไปมันทื่นคอก
ระเป๋า
ฉันนะ ฉันเอาก่อนนะ ของฉันนะ ฉันซื้อก่อน กูจ่ายตังค์จบค่ะ แบก
แม่นาง
ผู้หญิงรัสเซียคนงามนั่นค่ะ แต่ต่อรองนะคะ 50 50 ได้มา 50 แม่เมื่อเขารับมา 50 แล้วเขาจะมาขายจังได๋ 50 ด้วยความที่บุญวาสนาของดิฉันได้สะพายกระเป๋าซอกกาวนะคะ ก็เสียโจทย์แล้วพี่น้องจ้า เอามาใส่ขากล้องสิยากหยัง <laughs> มื้ออื่นก่อนเดินทางข้อยก็สิตำส้มให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตำถั่วอีกแล้วจ้า อากาศดีแบบนี้ก็สิพาลูกพาผัวออกไปกินข้าวกินน้ำตั๊วพี่น้องนะ บ่ค่อยได้ลงคลิปลงใจหรอกค่ะ ยากแต่กับเอกสาร ยากแต่กับเชิงผัวนะคะพี่น้องจ้า สิมีอีหยังมากชีวิตข่อยก็เบิ่งไปหยังพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะงานประจำของดิฉันนะคะ ว่างก็เฮ็ดวิดีโอ บ่ว่างก็บ่ต้องเฮ็ดแม่มันนะคะ นอนหลับ <laughs> เลี้ยงลูกซื่อๆก็เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปจวดๆ มื้อนี้เฮาก็สิเอาบักดักแดงออกไปขี่ยืดเส้นยืดสายเด้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยืดเส้นยืดสายแล้วจนโครงสิหลุดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ดังเคิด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  ขึ้นเนินบันไดก็ดังแควด ฉันก็เลยบอกผัวฉันว่าสิไปฮอดบ่ล่ะเฒ่าเอ้ย ว่ามันสิได้เอาไปคืนเขาแล้วบ่ ฮือจังใด สรุปล่าสุดสุดท้ายนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ย กูว่าแม่นสิได้ขายซากเหล็กทิ้งแล้วพี่น้องจ้า สตาร์ทไม่ติดจ้า <laughs> ข่อยใจเสียใจหายแล้วค่ะพี่น้อง ว่ากูสิได้จกเงินซ่อมมอเตอร์ไซค์อีดองแดงกูอีกแล้วบ่สู บ่ได้บ่แม่นผัวกูลืมปิดกุญแจเปิดสวิตช์ แม่มึงอย่าจื่อบ่ ปึก
กะช่างว่า
มันเฮ็ดใจเสียใจหายโพดโพ บอกว่าแจกกันจักวันพากูมารอหาโคตรแม่มันหยังหม่องนี่เว้ย ทางดีๆก็มีกะบ่ขี่จะแม่นเนาะ มึงกะได้ผัวกะได้ โลกสวยสวยงามเลยบ่มักกูปล่อยผ่านไปเลยค่ะ กูบ่ได้ปล่อยโดยไกลๆ กูเก็บกด กูหลายเก็บกดมาหลายมื้อ บ่ลิ้นกะพันกัน ย่านแต่บ่ได้เว้าอีปอบอีผากยองนี่ก็ได้ <laughs> กราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ อิซุมารุสปอยเสียงมาเด้อ ไม่ได้เจอกันนานมากเลย <laughs> ให้กูปล่อยเสียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันเก็บกดหน่อย มันเก็บกด ไม่ได้เว้า ไม่ได้ใจ ไม่ได้จอกันนานมากเลยนะ หญิงบ่ค่อยได้ลงคลิปหั้นนะ ขี่รถมาหน้าหาดพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ 2-3 อาทิตย์นี้มานะพี่น้องจ๋า ว่าอากาศดีจะมา 2-3 อาทิตย์ยัง 3-4 มื้อเนี่ยกะว่า
อากาศ
ดีมากๆเลย แม่ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก ทำไมไม่ใส่ ว่าไปหาเดี๋ยวมันมีใส่หัวลูกฉันพี่น้อง ของฉันก็มี มันอยู่ข้างๆ มันสิใส่เฮ็ดหยังเนาะ มันใกล้ๆนึงดอกเว้ย มื้อนี้เฮาสามคนสี่คนพ่อแม่ลูกนะพี่น้อง ออกมากันเร็วเนี่ยนะคะ ก็เลยมีหม่องเสียบให้บักดองแดงจอดนะคะ อาบแดดไปหน่อยนะคะ จนแบบว่าน้ำมันแห้งถังเลย ผู้ใดเอารถใหม่ๆมาหม่องนี้จอดต้องระมัดระวังนะพี่น้อง บางคนเห็นแก่ตัวจอดรถเบียดสีเราถลอกหมดเลยนะคะ ถึงแม้มันจะเก่าแล้วมันก็ยังมาเบียดของกูอยู่เนาะสู เอารถคันใหม่มาจอดแบบนี้นะพี่น้อง บางคนนะ ซื้อรถมานะก็เห็นใจเขาบ้างนะพี่น้องนะ บ่แม่นว่าเอารถไปจอดเบียดเขาจนแบบว่าแคบแคบ มันแคบมึงหลายกะไดเนาะ บางคนเขาซื้อมานะคะ สีแบบว่า โอ้ ถลอกถลอกนะคะ ก็เห็นใจเขา บางคนเห็นแก่ตัวนะพี่น้องเด้อ จอดรถเบียดสีเขาจนถลอก แม่ข้อยเห็นเมื่อวานก่อนเนี่ยแหม ก็เลยใจหาย กูก็เลยบ่กล้าเอารถคันใหม่กูมาจอดไว้ค่ะ เอาดองแดงมานี่แหละสู ขนาดเอาบักดองแดงมาพี่น้อง มันยังมาจอดเสียดเบียดเสียดข่อยอยู่แหม อู้ ตะเลียตนชาติบักดองแดงข่อยคักค่ะ สีแฮงแต่เก่าคัก แฮงแต่มาเบียดมัน พอมาถึงอีแม่ก็ออเดอร์กาแฟเลยนะยายนะคะ ลูกก็แล่นแตกสวดๆอยู่นะคะ ก็เป็นหน้าที่ เพราะมันกูสิสวบสแต็กแดกหากาแฟก่อนค่ะ จักกึบสอง ทำไมยายชอบมาร้านนี้ร้านเดียวคะ ก็มาร้านนี้ร้านเดียว แล้วกูฮู้จักร้านนี้ร้านเดียว ร้านอื่นเขาบ่คบกูนั่น เยียงเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะสู <laughs> ด้วยความที่เราติดรสชาติมือแล้วก็ติดอาหารที่ร้านบอสซัมแล้วนะ บ่อ่านชื่อบ่ก็ถือกันเดาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา <laughs> ตามนี้ละจ้า มาฮอดข้อยก็สิสั่งข้าวผัดให้ลูกชายกินก่อนเลยจ้าพี่น้องค่ะ ของผัวกินทีหลังนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ลูกพี่ลูกน้องกันว่าซั่น <laughs> ว่า เขาอยากเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเพิ่นบ่ อยากเป็นหมู่กับเพิ่นบ่บุ เอา ไม่เป็นไรค่ะ ทางร้านก็เฮ็ดข้าวผัดมาให้น้องตลอดนะคะ สูตรเดิมเหมือนเดิมนะแม่นะ บ่ใส่พริกไทย บ่ใส่หอมใหญ่นะคะ ใส่แต่ข้าวกับหยังก็บ่รู้ค่ะ กินไปโลด กินข้าวอิ่มแล้วแล้วเพิ่นก็สิเล่นตั๊ว บัดนี้พี่น้องจ๋า พ่อเพิ่นก็สิกินข้าวนะคะ ว่าสิสั่งแซนด์วิช มึงอย่ากินตายกินตึงหลายแต่แซนด์วิชทูน่าหั่นน่ะ มึงสั่งอย่างอื่นแหน่ บัดนี้เพิ่นเห็นข้าวผัดลูกเพิ่นหลาย เพิ่นก็เลยกินนะ ด้วยความที่ว่าเสียดาย ถ้ามึงบ่กินกูสิได้กินเอง เพราะฉะนั้นกูก็สิห่อกลับบ้าน จะบ่ต้องมาซีเรียส ก็ด้วยความว่าแบบว่าข้าวผัดมันเหลือหลายก็สิห่อกลับบ้านหั่นตั๊ว กินบ่หมดพี่น้องค่ะ ทางร้านก็ห่อให้เป็นประจำ เพราะว่ากินบ่หมดพี่น้องจ๋า <laughs> มันหลายโพด แต่หากบ่ทันผัวเจ้าของนะคะ เสียดาย เพิ่นก็เลยมากินข้าวผัดลูกจนหมดนะคะ ให้สั่งแซนด์วิชก็บ่สั่งบัดนี้ เอาแล้ว ลูกกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วจั่งใดคะ น้องตะลอนหลับจ้า ทางร้านก็มีบริการที่นอนให้ด้วยนะจ๊ะ อย่าจือบ่ บัดนี้นอนสำบายนะคะ นอนเป็นชั่วโมงเลยนะหญิง ฉันก็คือแบบว่ากินข้าวแบบสบายใจเฉิมสบายใจด่าอีแม่มากเลยนะที่คุณพ่อ ด้วยความที่เป็นคนตะกาตะกามนะพี่น้อง กินข้าวอย่างเดียวบ่ได้ มันติดนิสัยนะ ก็สั่งแบบว่าชวดลวดเลยค่ะ เหมือนคนไม่เคยกินไม่เคยอยาก สิเงินอีหยังคะ เฮ็ดงานหนักก็ต้องกิน แม่นบ่ยาย ถืกบ่คะ อยากกินอะไรก็คือกินไปเลยนะคะ เมื่อเราไม่ได้กินนะคะ มันก็ไม่ได้กินนั่นแหละ ถืกบ่พี่น้อง <laughs> มีเวลากินก็กินแม่งไปโลด เป็นหยังเนาะพี่น้อง ขอโลดบ่สิได้กินบ่คะ เติมทิปว่าซั่น วันนี้แม่ก็จะสั่งเป็นเมนูบ้านๆเรานะคะ ผัดพริกแกงใต้ ผัดพริกแกงเหลืองนะพี่น้องนะ อู้ น่ากินมากเลยนะคะ บอกว่าอร่อยมากๆนะคะ กุ้งโตบักโป้ตีนเลยค่ะพี่น้อง บักใหญ่แหม กุ้งคือไซส์นี้คือไซส์ใหญ่สุดนะแม่ ทางร้านบอสซัมเพิ่นสิแบบว่าใส่แต่กุ้งสดๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เฮ็ดโคโลเคเลเป็นตากินแฮงบักอย่างคักนะคะ ด้วยความที่แบบว่าตะกะตะกาม อันนั้นก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกินนะพี่น้อง สั่งบักอย่างหลาย กินบ่หมดก็ได้ห่อกลับบ้าน ฉันชอบทุกเมนู ฉันชอบทุกอาหาร และที่สำคัญก็คือว่าราคาถูกมากๆ ทางร้านนี่หญิงฉันสิบอกให้เด้อค่ะ เขาขายเอามิตรค่ะ เขาขายเอาเพื่อนค่ะ สิเอากำไรบ่ได้ดอกค่ะ เอ้ย ให้เขาหลาย นี่แหละคนตะกะตะกามดิฉันถึงชอบเข้าร้านนี้ เพราะว่าโอ้โห นี่ขนาดฉันกินหลายเด้อพี่น้อง คนเดียวยังกินบ่จุบ่หมด ให้คักกะดอกกะแด คุณแม่คุณพ่อมาดามทั้งหลายสิมายามเช้าหรือว่ายามแลงก็ตามแต่นะคะ ร้านเราเต็มตลอด เจ้าต้องรีบนั่งเด้อ บ่ซั่นบ่ได้นั่ง มันบ่แม่นเพราะว่าฉันมากินบ่อยเด้พี่น้องเด้อ มันเป็นที่แบบว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยไม่รู้ให้อะไรเยอะแยะไปหมด ให้หน่อยก็ว่าหน่อย ให้หลายก็ว่าหลาย <laughs> คนที่เป็นตาให้หลายๆเนี่ยเป็นตาเป็นข่อยคักเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันไปไกลๆนะอีปอบยอง ที่จะแม่นเว้าหลายคักเนาะ <laughs> ทุกคนที่เข้าร้านเพิ่นนะ ฉันจะบอกให้ จะเป็นชาวต่างชาติ เพื่อนมิตรสนิทหายเพื่อนบ้านหรืออะไรก็ตามแต่นะ ให้หลายหลาย ร้านอื่นแบบใดข้าพเจ้าบ่ฮู้ เพราะว่าข้าพเจ้าเข้าแต่ร้านนี้ร้านเดียวนะพี่น้อง บ่ได้อวยเด้อพี่น้อง ก็ฉันมักเนาะ ฉันกินบ่หมดนะ มันหลายโพด <laughs> ได้ห่อกลับบ้าน กินข้าวเช็คบิลเช็คใจเสร็จแล้วก็มาหาซื้อแปรงสีแข้วแพ็คกระเป๋าเดินทางกันต่อ ย้านว่ามีเผื่อฉุกเฉินนะพี่น้องนะ